เรื่องของการไปขอโชคลาภจากรูพญาบึ้งเราเล่ากันละหลายที่หลายครั้งหลายคราเมื่อวานรูใหม่บาง
ค่ะ
ค่ะ
คนบอกเดี๋ยวบึ้งมันน้อยใจนะ
อา
ได้รูใหม่แล้วลืมรูเก่าเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวพาไปรูเก่าที่ไหนอ่างทอง
โอ้โหดีดีดี
อ่ะ เราไม่เคยลืม
ได้ใหม่ไม่ลืมเก่า
อา
ถูก
อา
ได้รูใหม่ไม่เป็นไร
ค่ะ
รูเก่าเราก็เก็บเอาไว้
เพราะว่าเราเคยไปดูที่รูนี้แล้ว
เราเก็บเอาไว้หมดทุกรู เดี๋ยวรูเก่าทนไม่ไหว
อา
เดี๋ยวมันก็ไปเอง
<laughs> พูดถึงรูบึ้ง
ใช่
อ๋อ
มาโทคุณคิดถึงรูอะไรที่นี่ฮะวัดโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองบรรดาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญการขอโชคลาภจากพญาบึ้งเขาก็มาเด็นี่การจุดธูปเนี่ยต้องให้ครบนะ
<chuckles> ค่ะ
หลายดอกหลายธูปอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะขอเข้ามาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ยังไงอัดเข้าไปดิไอ้สลากที่เขียนเอาไว้น่ะ0 ถึง 9 3 ชุด
ค่ะ
3 เซต
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นแบบนี้จริงๆ
อา
คือถ้าจบที่3 ต่อ 0 เซตอะมันจบ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ามี3
เออ
1อะไรเงี้ยมันก็จะต้อง
เดี๋ยวๆๆๆเอ๊ะ
ซัดกันต่อถึงเซต 5
วอลเลย์บอลหรือเปล่าคะเนี่ย
คนละอย่างแล้วค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมเขาบอกว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยเฮ้ยช่วงเย็น
ค่ะ
บึ้งเลยบึ้งทำงานดี
อุ๊ย
ที่บอกมาแล้ว ชุดแรกจำนวน2ใบ2สลากอ่ะให้ดูชุดแรกก่อน
อาชุดแรกค่ะ
เป็นยังไงชุดแรกผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้ดูกันนะเพราะว่ามันจะออกมาเป็น2เซตนี่
อา
มาแล
ออกมาแล้วชุดหนึ่ง
้ ว เฮ้ยมันคล้ายกับรูใหม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
และครั้งที่2อันนี้รวบยอดให้เลย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครั้งที่2ก็ออกมาอีก3ใบตามสเต็ปครบเพราะว่าจากข้างล่างจะเป็น
อ๋อ
นี่ข้างล่างจะเป็น3 ข้างบนจะเป็น2เขา
ค่ะ
ทำไมเขาชอบให้แบบนี้อ่ะ
จะมักจะวางเรียงแบบนี้
ค่ะ
มันแล้วแต่การวางนะ
เหรอ
แล้วแต่การแบบว่าวางตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไง
อ้อ
อืม
จะไปทำการไขว้จะไปทำการวางซ้ายวางขวาแล้วแต่คุณผู้ชม
สลับหน้าลงหลังอะไรก็ว่ากันไป
มันไม่มีสูตรเฉพาะที่ตายตัวมันแล้วแต่เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราจะเดินหน้าประเทศนี้ยังไง
ฮะ
เดี๋ยวๆค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไม่ถึงขั้นนั้น เอาแค่ว่าเลือกก็พอว่าคุณจะซื้ออะไร
อา
เลขมันก็มีอยู่แค่นี้
โทษทีตามข่าวการเมืองมากไปหน่อย
<laughs>
มันจะคอยไปทางนั้นอยู่เรื่อยเลย
ดูรายการเรามันไม่ได้มีอะไรต้องเครียดแค่งงๆนิดหน่อย
เออ
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ
จ้า